ดี๋ยววันนี้พี่แคทจะมาทำแซลมอนกุ้งดองซีอิ๊วนะคะ แต่ว่าเราจะทำแบบมีน้ำที่เขาทำมาแล้วอะค่ะ เป็นสูตรสำเร็จเริ่มกันเลยค่ะ แล้วก็จะไปหั่นนะคะ อย่างนี้เนาะ พี่แคทไม่กินของดิบนะคะ ปกติมีแต่แก้มแล้วก็พ่อเขาก็กิน น้องแยมก็ไม่กินใช่ไหมพ่อ ไม่กินเนาะ ไม่รู้ว่าคนที่เขากินบ่อยๆเนี่ยเขาจะรู้สึกว่ารสชาติมันเป็นยังไง มันจะหยืยๆไหมพี่รู้สึกว่าพี่หยืยอ่ะ พี่ก็เลยไม่กิน หั่นเรียบร้อยแล้ว เยอะอยู่นะ กุ้งตัวนี้พี่แคทจะซื้อแบบสำเร็จมาเลย เราจะเอาไปดองกัน น้ำซอสจะเป็นน้ำซอสสำเร็จนะคะ เทลงไปเลย โอ้แต่หอมเนาะ เสร็จแล้วก็หอมไอ้กระเทียมพริก อันนี้พี่กรณ์หั่นให้นะคะ เรามีลูกมือก็คน เราก็จะเอาแซลมอนกับกุ้งที่เราดองเมื่อกี้นะคะ ใส่ในโถแบบนี้แช่ไว้1 คืนนะคะ เอาเข้าตู้เย็นได้เลยค่ะ
Tomorrow.
วันนี้เราจะมาลองชิมกันลองดูว่ามันจะอร่อยไหม
นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรแม่นะคะ
นี่
เดี๋ยวหนูจะลองแซลมอนก่อน นี่คำโตๆค่ะ อร่อยมากเนื้อมันละลายละลายแบบ ละลาย อร่อยมาก กุ้งนะคะพริกกับกระเทียมนะคะ จิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนะคะ มาคำโตๆค่ะ
ไม่คาวเหรอลูก แซ่บจิ ให้พ่อกินด้วยไหม พ่อมาสิ
เข้ามา
ไม่กิน
ทำไมอ่ะ
ไม่กิน
เดี๋ยวลองไปทำตามกันดูนะคะ สูตรนี้ง่ายมาก